ปฏิบัติการวิเคราะห์หา chlorpheniramine maleate หลักการในการทดลองคือ chlorpheniramine maleate tablet เมื่อถูกละลายในกรดอะซิติก glacial จะมีความเป็นด่างสูง โดยสามารถทำการไตเตรตด้วยกรด perchloric acid โดยใช้สาร indicator เป็นคริสตัลไวโอเลตซึ่งเป็นการไตเตรตที่ดำเนินการภายในลักษณะของ non-aqueous titration โดยเริ่มจากการทำความสะอาดเครื่องชั่ง กด tare เพื่อเตรียมพร้อมในการชั่งสาร จากนั้นจะทำการชั่งสารแบบ weight by addition โดยชั่งภาชนะเปล่าก่อน และจากนั้นชั่ง chlorpheniramine tablet 100 เม็ดเพื่อนำไปหาค่าเฉลี่ยน้ำหนักต่อเม็ด ซึ่งในแต่ละ flask จะใช้ประมาณ 5 เม็ด ซึ่งสามารถชั่ง chlorpheniramine 100 เม็ดได้เท่ากับ 11.3882 กรัม น้ำหนักต่อเม็ดคือ 0.1138 กรัม ซึ่งในแต่ละ flask จะมีประมาณ 5 เม็ด จะได้เท่ากับ 0.5695 กรัม นำยาเม็ด chlorpheniramine ไปบดในกรก เมื่อบดจนละเอียดแล้วจะสามารถนำไปชั่งสารได้ ชั่งผงยาแบบ weight by difference โดยหาค่าในช่วงบวกลบ 10%ได้ดังนี้ น้ำหนักที่ต้องการอยู่ในช่วง 0.5125 ถึง 0.6264 กรัมต่อเม็ด สามารถชั่ง flask A ได้ 0.545 กรัม และ flask B 0.645 กรัม จากนั้นเราจะทำการเตรียม acetic acid 50 ml คริสตัลไวโอเลตเพื่อละลาย chlorpheniramine จากนั้นตวง acetic acid โดยจับ cylinder ให้ตรงและใช้ปลายนิ้วจิกตรงปริมาตร 50 ml เพื่อดูปริมาตรจาก lower meniscus จากนั้นหยดคริสตัลไวโอเลต2 drop ที่เป็น indicator และละลายสารโดยวิธี swirl ให้เข้ากัน และในส่วนของการ titration ให้ titrate ด้วย perchloric acid และ titrate อย่างระมัดระวัง เพราะสีของสารละลายจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สี endpoint ที่ควรได้คือสี emerald green เริ่มการ titration โดยหยดแบบ drop by drop สีของสารละลายจากคริสตัลไวโอเลตที่เป็นสีม่วง จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอมม่วงที่ค่อยๆเข้มขึ้น ให้ทำการไตเตรตต่อแบบ drop by drop สีจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มขึ้น และเมื่อใกล้ถึง endpoint จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต และเมื่อถึง endpoint จะได้สี emerald green หรือสีเขียวมรกตอมน้ำเงิน สามารถนำไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ label amount ของ flask A ได้เท่ากับ 74.4% และ flask B ได้เท่ากับ 77%สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ